สองทุ่มครึ่งโดยประมาณของ วันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครอบครัวของดอกเตอร์มหาธีอัลฮุไมดี จากซาอุดิอาระเบีย มาพร้อมกับภรรยาพร้อมกับลูกสาวอีกสองคน แกแวะเดินเข้ามาพูดคุยแล้วก็ทักทายพร้อมกับ ได้เปิดรูปน้องซึ่งเป็นรูปที่กำลังเขียนอยู่เนี้ยมาให้ดู ซึ่งรูปเป็นรูปของเด็กผู้ชายนั่ง เต็มตัว ก็เลยแนะนำแกไปบอกว่าถ้าจะเขียนเอาทั้งหมดน่าจะเล็กไป ปกติแล้วการเขียน portrait ก็จะนิยมเขียนเฉพาะส่วนที่เป็นท่อนบนก็คือเฉพาะใบหน้าของ บุคคลเท่านั้น หลังจากที่แนะนำเสร็จแกตอบตกลงก็เลย ได้ตัดเอาเฉพาะภาพตำแหน่งที่ต้องการที่จะวาด มาถึงการเลือกสีอะไรที่จะให้เหมาะกับรูปนี้ หลังจากที่แนะนำให้แกดูรูปทั้งสามสี ไม่ว่าจะเป็นสีน้ำมันสีขาวดำแล้วก็สีชอล์กไป แกก็สนใจที่จะเขียนเป็นสีชอล์ก ไซส์ขนาดที่เขียนก็คือ สิบสอง นิ้วคูณสิบหก นิ้ว นัดรับงานวันที่ ยี่สิบห้า ช่วง หกโมงเย็น เริ่มเขียนงานรูปนี้ในวันที่ ยี่สิบห้า เช้า ตรงกับวันที่ นัดลูกค้ามารับงาน โดยส่วนตัวจริงๆแล้วชอบเขียนเป็นพิเศษสำหรับงาน ที่เป็นสีชอล์ก เพราะมีความรู้สึกว่าเขียนสีชอล์กแล้วสามารถที่จะสั่ง สีได้ดั่งใจที่เราต้องการ และที่สำคัญไปอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือ เวลาเขียนสีชอล์กเสร็จ พอเราถ่ายรูปออกมาสีแทบจะไม่มีคำว่าเพี้ยนเลย ลักษณะก็คือตาเรามองเห็นสีอย่างไง เวลาเราถ่ายรูปออกมา สีก็จะเป็นดังนั้น ใช้เวลาทำงานเขียนรูปนี้อยู่ ตั้งแต่เวลา สิบเอ็ดโมงเช้า เสร็จรูปนี้ช่วงประมาณ สี่โมงเย็น หกโมงตรง ดอกเตอร์มหาอัล ฮุไมดีได้มา รับรูปไปพร้อมกับบอกว่า ขอบคุณสำหรับการเขียนรูปในครั้งนี้ ขอบคุณดอกเตอร์มหา อัลมูไมดีจากซาอุดิอาระเบียที่ให้ความไว้วางใจ ขอบคุณมากๆครับ